การฟื้นฟูร่างกายสำหรับผู้ป่วย ภายหลังการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพก และการปฏิบัติตัวหลังกลับบ้าน ข้อสะโพกเป็นข้อหนึ่งในร่างกายที่ต้องรับน้ำหนักตัวมากที่สุด และมีหน้าที่เปลี่ยนทิศทางขณะเดิน ตัวข้อมีลักษณะคล้ายลูกบอลกับเบ้า ประกอบด้วยส่วนเบ้าของกระดูกเชิงกราน และหัวกระดูกต้นขาที่มีลักษณะเกือบเป็นทรงกลม ทำให้เวลาที่มีการเคลื่อนไหวของข้อสะโพก ทั้งขณะที่เดินหรือลุกนั่ง เป็นไปอย่างราบรื่นและจะไม่รู้สึกเจ็บปวด ข้อสะโพกเทียมประดิษฐ์ขึ้นจากวัสดุที่ทนทานแข็งแรงมีความหนาแน่นสูง เพื่อใช้แทนหัวกระดูกต้นขาและเบ้าของกระดูกเชิงกราน สามารถรับน้ำหนักตัวและทนต่อการสึกหรอได้ดีและไม่มีปฏิกิริยากับร่างกาย วันที่หนึ่งหลังผ่าตัด การบริหารข้อเท้าโดยการบิดข้อเท้าเข้าออก ทำวันละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ครั้งต่อวัน การบริหารข้อเท้าโดยการกระดกเท้าขึ้นลง ทำวันละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ครั้งต่อวัน การบริหารกล้ามเนื้อต้นขาโดยการเกร็งกล้ามเนื้อแล้วกดเข่าลงกับที่นอนหรือม้วนผ้าวางใต้ข้อเข่า ฝึกทำอย่างน้อยวันละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ครั้งต่อวัน วันที่สองหลังผ่าตัด นอนหงายกางขาออก สี่สิบห้า องศา แล้วหุบขาเข้าออกไม่เกินแนวกลางลำตัว เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา ทำวันละ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งต่อวันวันละ สามถึงห้า รอบ ขยับตัวมาบริเวณขอบเตียง ใช้แขนยันที่นอนลุกขึ้น ค่อยๆยกขาลงจากที่นอนที่ละข้าง และค่อยๆยืนทรงตัวให้มั่นคง กรณียังเดินลงน้ำหนักขาข้างผ่าตัดไม่ได้ ยืนทรงตัวให้มั่นคง ยกไม้เท้าสี่ขาไปด้านหน้า และโหนขาดีไปกลางไม้เท้า กรณีเดินลงน้ำหนักขาข้างผ่าตัดได้ ยืนทรงตัวให้มั่นคง ยกไม้เท้าสี่ขาไปด้านหน้า ก้าวขาผ่าตัดไปกลางไม้เท้าตามด้วยขาดี วันที่สามหลังผ่าตัด นั่งตรงหลังพิงเก้าอี้เหยียดเข่าขึ้น พร้อมกระดกข้อเท้าขึ้นค้างไว้ ห้าถึงสิบ วินาที ทำซ้ำข้างละ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งต่อวันวันละ สามถึงห้า รอบ เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขา ห้องน้ำที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยหลังผ่าตัด พฤติกรรมที่ควรหลีกเลี่ยง การนั่งขัดสมาธิ การนั่งไขว่ห้าง การก้มหยิบสิ่งของ การนั่งยองๆ การปฏิบัติตัวหลังกลับบ้าน หนึ่ง ให้ผู้ป่วยรับประทานยาตามที่แพทย์สั่งจนหมด ยกเว้นถ้ามีอาการแพ้ยาได้แก่ผื่นคันแน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวกเป็นต้น ให้หยุดรับประทานยาแล้วรีบไปโรงพยาบาล หรือสถานพยาบาลใกล้บ้าน พร้อมทั้งนำยาที่รับประทานหรือซองยาไปด้วย สอง หมั่นบริหารกล้ามเนื้อและข้ออย่างสม่ำเสมอ ตามท่าข้างต้นที่แนะนำ สาม ดูแลแผลผ่าตัดให้สะอาดเสมออย่าให้เปียกน้ำจนกว่าจะตัดไหมหรือแม็กที่ยึดไว้ออกได้ เมื่อครบ สิบถึงสิบสี่ วันหลังผ่าตัดและแผลแห้งดีสามารถอาบน้ำได้ตามปกติ สี่ แนะนำให้ผู้ป่วยรับประทานอาหารที่มีธาตุเหล็กหรือวิตามินซีสูง เน้นอาหารที่มีแคลเซียมสูงเพื่อช่วยในการบำรุงกระดูกบำรุงเลือดได้แก่ นมโยเกิร์ตเต้าหู้ ปลาตัวเล็กตัวน้อยส้มผักใบเขียว และผลไม้ชนิดต่างๆและให้หลีกเลี่ยงที่มีไขมันสูง อาหารทอดขนมหวานผลไม้ที่มีรสหวานจัด ควรงดอาหารประเภทของโดองของมึนเมาต่างๆและควรงดสูบบุหรี่ด้วย ห้า ให้ผู้ป่วยควบคุมน้ำหนักตัวอย่าให้อ้วนเพราะจะทำให้ข้อสะโพก และข้อเข่ารับน้ำหนักมาก อาจทำให้เกิดการเสื่อม หรือหลวมของข้อสะโพกเทียมเร็วกว่ากำหนด หก หลีกเลี่ยงการยกของหนักหรือกิจกรรมที่ต้องใช้แรงผ่านข้อสะโพกมากเช่น การแบกของเพราะจะทำให้เกิดการเสื่อมหลวมของข้อสะโพกเทียมเร็วขึ้น เจ็ด หลีกเลี่ยงการกระทำใดๆที่ต้องงอตะโพกมากกว่า เก้าสิบ องศาเช่น การขี่จักรยานที่อานเตี้ย การนั่งเก้าอี้เตี้ย การโน้มตัวไปด้านหน้า เพราะมีการงอของข้อสะโพกเกินกว่า เก้าสิบ องศา อาจเกิดการหลุดของข้อสะโพกได้ แปด ไปตรวจตามแพทย์นัด และผู้ป่วยควรไปพบแพทย์ทันทีเมื่อมีอาการผิดปกติได้แก่ แผลบวมแดงมีน้ำเหลืองซึมบริเวณแผลผ่าตัด มีไข้ปวดข้อสะโพกมาก และไม่สามารถเดินหรือขยับลงน้ำหนักได้เป็นต้น หายใจติดขัดและหายใจลำบากเจ็บหน้าอกอย่างแรง และเจ็บเฉพาะตำแหน่งเมื่อเวลาไอแสดงถึงลิ่มเลือดอุดตันในปอด หากไม่มีอาการผิดปกติใดๆ แนะนำให้ไปพบแพทย์ เพื่อตรวจร่างกายดูการทำงานของข้อสะโพก อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง